สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สเปนนะฮะ แล้วก็เราอยู่ที่ Hotel Montanya นะฮะ เป็นสถานที่สำหรับ ที่น้องๆทีม True Bangkok ใช้เก็บตัว ในการลงทัวร์นาเมนต์ TAR ปี 2023 นี้นะฮะ แล้วก็เด็กทุกคนรวมถึงสตาฟโค้ชนะฮะก็พักอยู่ที่โรงแรมนี้ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไง อากาศ ไม่ร้อนไม่หนาวเท่าไหร่นะฮะ ที่โรงแรมมอนทันยานี่ห่างจาก ตัวเมืองบาร์เซโลนาใช้เวลาชั่วโมงกว่า นะฮะในโรงแรมก็มีสระว่ายน้ำ มีสปา มี sport club ครบ ล็อบบี้ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เป็นสตาฟโค้ชของเรานะครับ คุณเต้
ครับสวัสดีครับ
เป็นโค้ชนะครับ <laughs> ของทีม True Bangkok ที่พาเรามาถึงสเปน สวัสดีครับตาต้าครับ ทักทายหน่อย
เรา
เป็นไงบ้างครับ โรงแรมนอนโอเคไหมอาหารการกิน
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ แล้วเพื่อนๆก็โอเคนะ เป็นการรวม dream team ใช่ไหม แล้วก็มีความพร้อมขนาดไหนที่จะลุยศึกในครั้งนี้
หอมมาก
พร้อมมากใช่ไหมครับ เมื่อวานก็มีการเก็บตัว แล้วก็มีลงอุ่นเครื่องแมตช์เล็กๆไปนะฮะ วันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งแมตช์อุ่นเครื่อง แล้วเดี๋ยววันนี้จะเก็บภาพ ตอนแข่งขันไปให้เพื่อนๆแฟนคลับดูอีกที นะฮะ
ที่อยู่กัน
<coughs>
3 คนนะ3
อาหารการกินของสเปนเป็นไงบ้าง
มันอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหมว้าว โอเค ต้องกินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ถึงจะได้ ไปได้ในหลายๆประเทศ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พร้อมนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูข้างล่างหน่อยไหม เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศข้างล่าง ทางเข้าห้องพักก็จะเป็นอยู่ลักษณะนั้นนะฮะ โรงแรมนี้อยู่บนภูเขา เมื่อวานตาต้าได้ไปแช่น้ำร้อนมาแล้วใช่ไหมครับ ฮะ นี่คือเซฟคอ ก็มีบาร์ มี sport club อาหารที่เราทานก็อยู่ในนี้ ใช่ไหมครับ บุฟเฟ่ นี่ก็เป็นล็อบบี้ส่วนกลาง บรรยากาศข้างหลังโรงแรม ก็อย่างที่บอกนะโรงแรมอยู่บนภูเขา นะฮะ ในคืนแรกที่เข้าพักนี่คนต่างชาติแทบจะไม่มีเลย มีแต่กลุ่มพวกเราคนไทยนะแต่วันนี้รู้สึกเห็นมีชาวสเปนมาเยอะ โดยส่วนตัวผมนี่ถ้าเพื่อนๆรู้จักผมมานานก็จะรู้ว่าผมนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้บาร์เซโลนามาเลยนะครับ สมัยที่ โรนัลโดเล่นสู้เอ้ยไม่ใช่เมสซี่เล่นสู้กับหลุยส์ซัวเรสนะครับเรา รักมากเลย และปัจจุบันก็ยังเป็น นักฟุตบอลที่ผมชอบที่สุดนะครับคือเมสซี่แน่นอนที่สุดเพราะว่านิสัยดี เดี๋ยวไปดูข้างใน เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปแอบดูสระว่ายน้ำไหม เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันว่าสระว่ายน้ำจะเป็นยังไง
ซ้อมมันยัง
ยังลูก
เอายังต่อวะ
แป๊บหนึ่ง สระว่ายน้ำของโรงแรมจะอยู่ใต้ดินนะครับ
ตัวลงพ่อ
เข้าไปได้ไหมครับ
จ้า
มีคนเล่นไหม ข้างในก็จะเป็นสระว่ายน้ำ เมื่อเช้าเด็กๆในทีมก็มาลุยกันไปรอบหนึ่งนะครับ สระว่ายน้ำในโรงแรม เห็นน้ำอย่างนี้น้ำอุ่นมากเลยนะครับบรรยากาศข้างนอกเย็นเจี๊ยบแต่ข้างใน อุ่น ตรงนี้ก็จะเป็นสปา ต่างหากอีกนะฮะ ใช่มีสระว่ายน้ำข้างในด้วย เดี๋ยวตาต้าคงจะได้มาลงอีกรอบหนึ่ง แต่เราเล่นกันไปแต่วันแรกที่มาถึงแล้วใช่ไหมครับตาต้า งั้นเราไปดู เฮ้ยตาต้า
ดันนะครับ
นึกว่าจิ๊บไอแน่ <laughs> นึกว่าเราจะโดนขังกันอยู่ข้างในแล้วโอ้โหตาต้านี่เก่งกว่าคุณพ่ออีกนะ ก็จะมีกิจกรรม ให้น้องๆเล่นอย่างเพลิดเพลิน หลายแบบ
ไปไปเที่ยวกัน
รวมถึง
ระหว่างบาซ่ากลับมาให้
สนุกเกอร์ ไปเราไปดูข้างบนกันต่อ
พอดี พอดีโว้
นี่คือโดยรวมๆนะครับของโรงแรม มอนทัญญาบาร์เซโลนานะฮะ แอบชอบสถาปัตยกรรมเขานะครับออกแบบดูดี สไตล์การออกแบบทั้งโรงแรมก็เป็น contemporary นะ ไม้ผสมปูน ติด loft นิดๆ ดาต้า bye bye เพื่อนๆ เดี๋ยวไปเจออีกทีสนามซ้อม